สวัสดีครับ FC เกษตร ของลุงอิดนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ที่เรามาอยู่ที่บ้านทุ่งน้อยอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี เรามาชมสวนกระเจี๊ยบ ในครั้งที่2นะครับ ครั้งนี้ก็น่าจะมีการออกดอกนะครับ อันนี้คือสวนโกโก้เนาะ นี่อยู่สถานที่สวยไหมครับ เดี๋ยวถ้าสวยวันไหนเรียนเชิญได้เลย ที่บ้านทุ่งน้อยอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู อันนี้โหฝนก็ตกพรำๆนะครับ นี่เลยสวนกระเจี๊ยบรอบที่แล้วเราดูก็ยังเล็กอยู่แต่รอบนี้ไม่เล็กแล้วนะ รอบนี้โตมากแล้ว มีดอกแล้วด้วย อีกประมาณไม่น่าเกิน2 เดือน ได้เก็บเกี่ยวแน่นอนนะครับ ไม่น่าเกิน2 เดือน นี่ครับ นี่ โอ้เป็นไงครับดกมากเลย นี่เลยครับ กระเจี๊ยบแดง มีคุณค่าทางอาหารและโภชนาการนี่ครับ ทั้งหมดเลยกระเจี๊ยบ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ฝั่งนี้ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้ว เราจะมาถ่ายทำในตอนเก็บเกี่ยวอีกรอบนึงเพราะรอบที่แล้วนี่เราทำเกี่ยวกับในเรื่องของการปลูก แล้วก็การแต่งยอดให้มีการแตกกิ่งเนาะ นี่นะครับนี่ กระเจี๊ยบกำลังออกลูกนะครับ บางต้นมันโดนฝนโดนลมมันก็จะมีการหักขึ้นมานี่เราก็ต้อง ตัดออกนะครับ ตัดออก นี่เลย กำลังออกดอกสวยงามบานสะพรั่งนะครับ สวยๆทุกต้นเลย นะครับ สามารถสร้างรายได้ให้เราอีกทางหนึ่งนะครับ ในการใช้ระยะเวลาที่สั้น ต่อไปเราก็จะมีวิธีการในการ ตัด แล้วก็ แทงดอก กระเจี๊ยบ อันนี้เราขายสดเลยนะครับ ถ้าขายสดก็ ราคาก็ดีอยู่ที่ประมาณ5 บาทนะครับ ตามที่ร้านเขานั่นมาเพราะเราหาตลาดส่งเรียบร้อย แต่ถ้าแห้ง ก็จะเพิ่มในเรื่องของกรรมวิธีในการทำนะครับ ก็จะเป็นการตากแบบธรรมชาติ แต่ก็ต้องดูฝนฟ้าอากาศด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งถ้าเราตากไม่ได้อากาศที่มันดีหรือแห้งที่มันพอดีมันก็จะขึ้นราคามันก็จะไม่ได้นะครับ ตลาดเขาจะไม่รับซื้อ นะครับ เดี๋ยวรอบถัดไปเราจะมาดูในเรื่องของ การตัดและ การแทงดอก แทงเอาเม็ดในออกนะครับ ให้มันเหลือแต่เนื้อแดงๆข้างนอก ครับ ว่าเราต้องทำยังไงต่อ อันนี้เดี๋ยวเรา ค่อยมาดูกันอีกรอบนึงสวยไหมครับ ถ้าสวยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วย สำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการทำการเกษตร การเกษตรเป็นการเกษตรที่ยั่งยืนนะครับทำแบบผสมผสาน ทำแบบผสมผสานนะครับ คือเรามีพื้นที่ที่ไม่เยอะ แต่เราสามารถปลูกได้หลายๆอย่างเห็นด้านบนไหมครับ ก็พื้นที่ประมาณไร่กว่าๆก็ปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วย แล้วก็แซมด้วยโกโก้เนาะ โอเคเห็นไหมครับดกดกไหมเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันในเรื่องของ การตัด นะครับตัด แล้วก็แทงเมล็ด จากกระเจี๊ยบนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับสวัสดีครับผม FC ทุกคนนะครับขอบคุณครับ